โต๊ะนี้คือผู้ดีแท้ว่าโต๊ะนี้นะ ป๊าด พากันไปรวยปัวเรียแท้ว่าเนาะ โต๊ะคนสวยคนงาม โอ้ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับผม ป๊าด พ่อผู้ใหญ่หล่อจังเลย กับเมียผู้ใหญ่ครับ ไม่ใช่แม่ผู้ใหญ่ครับ เมียผู้ใหญ่
หล่อ หล่อทุกงานเลยนะคะ มาแต่เก็บก่อน
สวยงามครับผม กำลังแซ่บครับ กำลังแซ่บครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้ว สวัสดีครับผม ปาดโธ่ ถ่ายแล้วเด้อ ถ่ายแล้วเด้อ <laughs> เต็มจอเลยครับ เต็มจอเลย <laughs> ได้ผู้เดียว บ่ได้พอสองคนเด้อ จับได้ผู้เดียว <laughs> ครับ หายากเติบดิ <laughs> กำลังแซ่บครับ กำลังแซ่บ บรรยากาศยามมื้อเช้า งานดองบ้านติดต่อครับผม ผู้ดีบ้านติดต่อเนาะ แต่ผู้งามๆ ครับ รวยๆ ไปลาย มา โต๊ะนี้ครับ กำลังแซ่บครับ กำลังแซ่บครับผม ว่าบรรยากาศนะ โอ้ ใต้ฮ่มบักม่วงดีแท้ว่าเนาะ บรรยากาศดีจัง บรรยากาศดีจังครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้กินกระเพาะปลา กระเพาะปลา กระเพาะปลาเด้อ บ่แม่นกากหมูเด้อ กระเพาะปลา
ดูอยู่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศดีมากเลย อยู่ใต้ร่มไม้ครับผม คุณนะ ร่มรื่นดีเก่ง ว่าแต่แดดอย่าออกเด้อ แดดออกก็อยู่ยากเด้อนี้นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้า พี่น้องบ้านติดต่อ ที่นี่บ้านติดต่อ มาแต่ใด
บ้านวังแคน
มาแต่วังแคนพุ้นติ
มาแต่บ้านวังแคน
ท่าวังแคน
วังแคน บ้านดอนจักรน้ำมันนะ
เออ นาน้ำนั้นก็วังแคนพุ้นติ
เห็นแต่ในเฟซเจ้าสุดยอด สุดยอด
สุดยอด เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เห็นแต่เจ้าไปวังเวียงวังเวินพุ้นนะครับ ไปปากชมพุ้นนะ
ป๊าด เบิ่งในกล้องนะพ่อ เจ้าคือดังโด่งแท้ว่าดังแท้ติเนี่ยพ่อ
ของแท้ครับ ของแท้
บ่แม่นพลาสติกแม่นบ่ครับเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ครับ
เราเป็นลูกครึ่ง
สมัยเป็นบ่าวคือสิหล่อ หล่อบ่
หล่อ
นี่ผู้ดี
เจ้าก็หล่อ เจ้าก็หล่อ
รูปทางดังคมจัง
ติดตามเฟซเจ้าตลอด
พี่น้องเบิ่งอีดีเลยนะ ดังแท้ดีดี ดังอีพ่อดังแท้ สุดยอด
เจ้ากับบ่าวไหใต้นั่นสุดยอดเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
กับ สจ. สจ. อีกคนหนึ่ง
สจ. วุฒินะติ
ครับ สจ. วุฒิ สุดยอด สุดยอด
ผู้ดีบ้านวังแคนพี่น้อง
บ่หล่อบ่ได้เป็นเขยอันวังแคน
<laughs> ผู้สาววังแคนเรียกแต่ผู้บ่าวหล่อๆ ติ สุดยอดพี่น้อง ให้เลยนะ ผู้หล่อก็รวยๆ ไปหลายก็รูปทางดังคมก็ ผู้สาวกับผู้งามพี่น้อง ขาวอ่อนล่อน ขาวปานไข่ปอก ขาวปานดอกไฟ ขาวปานลูกจิกเนี่ย ผู้สาวให้เลยนะ คุณนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าที่บ้านติดต่อพี่น้องเอ๋ย